สวัสดีครับผมยศวรรณ สิริภวัฒน์ครับผมตอบคอมเมนต์คลิปนี้นะครับมีผู้ชมสอบถามมาว่าไฟตัดหมอกหลังนะครับของ Honda CR-V e:HEV RS เนี่ยนะครับอยู่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมพาไปดูครับผมไฟตัดหมอกนะครับก็จะเป็นก้านวงนี้นะครับสำหรับไฟตัดหมอกด้านหน้าและด้านหลังนะครับซึ่งปกติเนี่ยถ้าไฟหน้าไม่ติดนะครับไฟตัดหมอกก็จะไม่ติด อันนี้ผมบิดขึ้นมาเปิดไฟตัดหมอกนะครับถ้าเราดับไฟหน้า ไฟตัดหมอกก็จะดับไปด้วยนะครับ อันนี้แม้ว่าเปิดไฟตัดหมอกอยู่นะครับไฟตัดหมอกก็ไม่ติดนะครับ แต่ว่าถ้าไฟหน้าติดปกตินะครับบิดขึ้นมา1ครั้งวงด้านในตรงนี้นะครับ ไฟตัดหมอกด้านหน้าก็จะติดครับผม แล้วก็ถ้าบิดไปอีกครั้งหนึ่งนะครับจะมีคำว่าเรียนะครับไฟตัดหมอกด้านหลัง ไฟตัดหมอกด้านหลังจะติดขึ้นมาโดยทาง หน้าปัดฝั่งซ้ายนะครับก็จะมีรูปสัญลักษณ์ไฟตัดหมอกหลังนะครับที่เป็นสีส้มติดขึ้นมาด้วยนะครับผมซึ่งไฟตัดหมอกหลังเนี่ยนะครับก็แนะนำนะครับว่าอย่าเปิดโดยไม่จำเป็นนะครับเพราะว่ามันสว่างมากนะครับจะรบกวนการขับขี่ของผู้ขับขี่ด้านหลังนะครับผมของรถที่ตามหลังเรามานะครับถ้าไม่จำเป็นนะครับอย่าเปิดนะครับแล้วก็วิธีการปิดไฟตัดหมอกหลังนะครับจริงๆถ้าเราเปิดไฟตัดหมอกหลังแบบนี้แล้วนะครับ ถ้าเราบิดกลับมาเลยนะครับมันจะเป็นการปิดไฟตัดหมอกด้านหน้านะครับไฟตัดหมอกด้านหลังยังติดอยู่นะครับ ถ้าจะปิดไฟตัดหมอกด้านหลังต้องบิดกลับขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งครับ ให้ไฟตัดหมอกหลังดับก่อนนะครับแล้วค่อยปิดไฟตัดหมอกด้านหน้าครับผม โอเคอันนี้ก็จะเป็นวิธีการเปิดและปิดไฟตัดหมอกด้านหลังนะครับรวมถึงตำแหน่งไฟตัดหมอกหลังด้วยซึ่ง แนะนำลูกค้านะครับว่าอย่าเปิดไฟตัดหมอกหลังโดยไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าจะทำให้รบกวนผู้ขับขี่ท่านอื่นได้นะครับผมเป็นไงบ้างครับสำหรับคำตอบของคลิปนี้ถ้าชอบก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าใครมีคอมเมนต์นะครับมีคำถามสงสัยนะครับก็พิมพ์มาใต้คอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ